เรา พยายามรักเขาบอกว่าน้ำต้มผักก็ว่าหวาน และสังเกตไหมครับ ว่าบุพเพสันนิวาสมันไม่เคยบรรจงให้รักแท้เจอกับรักแท้ คนไหนที่เราไม่รัก เขาจะตามเรา เดี๋ยวเราจะรำคาญเขารักเรานะ เราจะรำคาญ ส่งสติกเกอร์เช้าเย็นกินข้าวแล้วไหมเราจะตอบไปว่าอีแหละ แต่ถ้าคนไหน ที่เรารักเราจะวิ่งตามคนนั้นสุดชีวิต ซองเควสทุกวัน ซองไอจีทุกวันพอเขาส่งสติกเกอร์ให้เราสักดวงเมื่อนี้ตายลงมาจากวัดลง ทักไปถามเขากินข้าวแล้วไหมไม่เขาไม่ตอบ อ่านแล้วเขาไม่ตอบ บางทีพอเราทักไปบ่อยๆเขาว่าไม่ว่างอยู่เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะเจ็ดวันเลยอย่างนั้นยังไม่ตอบมาน้ำน้ำตายลงมาได้ไหม ยังไม่รู้นะยังไม่รู้แต่ส่วนมากที่ผมบอกตรงๆว่าขี้ลงตัวเองเข้าใจคือออกใจตัวเองไอ้เขารักเรา มันรักเราเนี่ยวันก่อนมันต้องอันนี้มาให้เรามันรักนี่เดียวคือออกใจตัวเอง แล้วแปลกนักหน้ามันจะมักจะเจอแบบนี้ พอถึงวันเวลาเขาจริงๆเขาไปจริงๆทำไมเราไม่หาคนที่เขารักเรา ถ้าวันไหนทุกคนเจอคนที่เขารักเราเราอาจจะไม่มีความสุขในช่วงแรก แต่คนที่เขารักเราเขามองทุกอย่างดีหมด เขาจะปฏิบัติให้เรา ดีกว่าเราหัวใจก้อนเล็กๆแล้วเราต้องไปวิ่งตามหาความรักในหัวใจก้อนนั้นโคตรเหนื่อย อย่าเลย อย่าปล่อยให้เขา หลอกเราเลย หลอกให้รักตั้งนาน ทรมานเสมอ ไม่คำหนึ่ง ฟังแล้วซึ้งทุกที หวานข้างนอกใจพูดมาได้ยังไงรักไม่ได้นี้ เจ็บ ที่รู้มา ทำให้รักแล้วลืม มันไม่ลืมหรอกนะ บอกว่ารักเรื่อยมา ไม่เมตตาพี่ชาย ทำเหมือนรักกันจังรักกัน อนมีตังพี่หนึ่งใจหายเธอใจร้ายจังเลย ใจร้ายจังเลยทำเคยไม่เมินหน้า ลืมแล้วคำสัญญา ที่เธอรักเธอ รู้ ที่เธอมีอีกคน โอ้พี่จนทำไมคุณเคยคน อะไรใจตั้ง โอ้เธอ ไม่เคยคำนึง หลอกให้รักตั้งนาน ทรมานเสมอ เฝ้าเป็นทาสรักเธอ ใจเสนอรักจริง ถ้าเธอหลงรักใครแล้วเขาทิ้งเธอไปเจ็บไหมยอดหญิง พี่จะทิ้งตอนนี้ คนทันก็อย่าทุบสู้กันหน่อย หลอกให้รักตั้งนาน ทรมานเสมอ เฝ้าเป็นทาสรักเธอ ใจเสนอจริง ถ้าเธอหลงรักไปแล้วเขาทิ้งเธอไปเจ็บไหมยอดหญิง พี่จะทิ้ง ตอนนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทั้งหมดสวยงามมากลูก ขอบนเวทีตรงนี้สามท่านก่อน คนทำไฟ ทุกคนมีความหมายหมด ขอบพระคุณครับ ทุกคนพี่น้องหนังข้างหน้า ดีใจมากผมมีกำลังใจมาก อ่าสามฐานที่อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง มีความสำคัญมาก คนแรก เป็นผู้หญิงที่ขึ้นห่วงขึ้นพา คนนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของนักเต้นนักแสดง ที่มีความเก่งมากเรียนจบมา ต้องบอกว่า ทุกๆอย่างเป็นมือขวาของครูโจ้และเป็นเป็นผู้กำกับคิดท่าเต้นบนเวทีของเราตรงนี้ด้วยครับคุณครูพึ่งครับ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา สิบสอง สิงหาเลย ครูรู้ไหมว่าตอนที่ครูอยู่บนพวง ครูสวยมาก สรีระครูสวยมากมากครับ ถัดมาเป็นลูกชายผมอีกคนหนึ่งครับก็เป็นมือขวาของคุณครูโจ้แห่งวาไรตี้แดนเป็นคนกำกับหลักระ blocking บนเวทีตรงนี้เช่นกันครับเป็นเด็กใต้บ้านเราเด็กจังหวัดตรังนายกครับ เป็นจอบอาลีลาดเป็นจอบ contemp บนเป็นจอบ modern dance นะครับ ผมตั้งใจมากว่าหลังจากปิดไส้แล้วจะส่งลูกเบา ให้เขาไปถึงฝันที่สุดคือเขาอยากไปเรียนต่อด้านแต่งที่ประเทศออสเตรเลียผมจะส่งเขาไปครับ และพญาครุฑของเรานะครับคนนี้อยู่ล่างเวทีไม่แลกไม่พูดกับใครนะครับเก็บตัวเงียบที่สุดเป็นแชมป์ลีลาศสามเหรียญทองแห่งประเทศไทยครับน้องแม็กครับ ขอบคุณมากลูก ทั้งสามท่านลูกขอบคุณที่ทำให้โชว์สวยงามมากครับผมขอบคุณมากครับ